สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศที่ดิน เจ็ดไร่ สองงาน หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ดินทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ มีสระน้ำด้วยกันหนึ่งบ่อนะคะ แล้วก็ถมไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ดินเราเป็นที่เนินค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ พร้อมปลูกบ้านได้เลย ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ที่ดินเป็นโฉนด นสสี่จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณะหินคุกเส้นตรงที่ดีมยืนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ แปดสิบ เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ที่ดินเราล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งแปลงเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็มีวิวเขาอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ด้านหน้าก็ต้นไม้เยอะมากๆ ร่มรื่นเลยค่ะ ด้านหน้าที่ดินนะคะ หันไปทางทิศตะวันออกค่ะ บริเวณรอบๆนี่ก็ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ ด้านหน้าที่ดินก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะเยอะเยอะมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลย บรรยากาศดีนะคะ มีวิวภูเขา การเดินทางก็สะดวกค่ะ ห่างจากถนนลาดยางนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ แถวบริเวณแถวๆนี้นะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านกระจายกันอยู่รอบๆที่ดินของเราเลยนะคะ ที่ดินเราเป็นที่เนินสูง น้ำไม่เคยท่วมเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ มีรั้วลวดหนาม แล้วก็มีรั้วล้อมรั้วมิดชิดเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศนะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ พร้อมปลูกบ้านลงในที่ดินได้เลย ที่ดินแปลงนี้เราถมที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะปลูกบ้านค่ะ ส่วนตรงนี้คือหน้าบ้านนะคะ มีประตูเหล็กเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ มีบ่อบาดาลด้วยกันหนึ่งบ่อนะคะ เดี๋ยวดีมพาไปเดินชมบรรยากาศข้างในที่ดินกันค่ะ มีรั้วเหล็กปิดมิดชิดได้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะแบบนี้อยู่ก็นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ มีวิวเขาด้วยนะคะ มีโรงจอดรถด้วยกันได้สองคันค่ะ ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกต้นทุเรียน ปลูกต้นไม้ เอ่อ อีกเยอะเลยนะคะ ด้านหน้าก็มีต้นไม้สูง เป็นร่มเงาให้เราได้ด้วยค่ะ เป็นแต่อยู่ในที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะ มีโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ประมาณสองคันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นที่เนินเราถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำไม่เคยท่วมเลยค่ะ นี่ บริเวณที่เนินนะคะ ตรงนี้เลยที่มีหินกองอยู่ เราถมไว้เป็นที่เนินเพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือบ่อบาดาลค่ะ ที่ดินแจ้งไว้ว่ามีบ่อบาดาลในที่ดินหนึ่งบ่อนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ส่วนตรงพื้นที่หญ้าตรงนี้นะคะ ก็ยังมีที่เหลืออีกมากมายเลยค่ะ ที่เราจะปลูกต้นไม้ทำสวนนะคะ หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ ลองนัดชมได้ทุกวันเลย ล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยบ่อบาดาลของเรานะคะ มีหนึ่งบ่อค่ะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ บริเวณรอบๆก็ติดกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ เราที่ดินเราติดกับเพื่อนบ้านฝั่งนี้เลยค่ะ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เมตร ความยาวของที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรค่ะ แล้วก็ถมที่ไว้มองเห็นวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลย ที่ดินเราค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง กิโลค่ะ จากกรุงเทพเริ่มต้นที่สายใต้ใหม่นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด กิโลค่ะ จากที่ดินไปโรงพยาบาลโพธารามนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลค่ะ จากที่ดินไปตัวอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า โลค่ะ ตรงนี้เลยเป็นที่เนินค่ะ ที่จะเราก็จะปลูกบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องสร้างเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหน้าบ้านเรานะคะ ที่หันไปทางทิศตะวันออกก็มีบ่อน้ำด้วยกันหนึ่งบ่อ บ่อน้ำหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะคะ ความลึกของบ่อน้ำนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรค่ะ บ่อน้ำลูกนี้นะคะ มีความลึกก็ประมาณสัก สองถึงสาม เมตรได้นะคะ เราก็สามารถเลี้ยงปลาใช้น้ำตรงนี้ค่ะ เพื่อทำการเกษตรทำสวนรดน้ำต้นไม้ได้เลย บริเวณรอบๆนี้ก็ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะคะ ยิ่งใกล้จะเข้าช่วงหน้าหนาวค่ะ บริเวณโซนแถวราชบุรีโซนนี้นะคะ อากาศก็จะมาสัก ยี่สิบถึงสิบห้า องศาค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย ห่างจากตลาดนัดร้านค้าร้านอาหารนะคะ เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็เห็นวิวภูเขา สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ที่ดินเราผังสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ หน้ากว้าง แปดสิบ ความลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เป็นโฉนด นสสี่จ ขุดแดง พร้อมโอน มีบ่อน้ำอยู่ที่ดินหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มีบ่อบาดาลหนึ่งลูก น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมค่ะ ที่ดินถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดิน เจ็ดไร่ สองงาน หกสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกนะคะ ท่านใดที่มองหาที่ดินบรรยากาศลักษณะนี้อยู่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครบทุกอย่างเลย ลองนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ